วันนี้นะคะแพรจะพาทุกคนไปคาเฟ่ใจกลางทุ่งนามีซุ้มหลังคาสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้ด้วยค่ะ อยู่ที่จังหวัดปทุมธานี อาหารที่ร้านนะคะ รสชาติดีจานใหญ่ให้เยอะ มีทั้งข้าวทั้งหวานแล้วก็เครื่องดื่มเลยนะคะ แล้วบรรยากาศนะคะคือดีมากมีวิวบ่อปลาด้วยค่ะ ร้านนี้นะคะตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ทางหลวง สามสี่หก พอลงจากรถนะคะ ก็จะเจอวิวทุ่งนาแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะมีชื่อว่ากัญญาคาเฟ่โดยที่นั่งภายในร้านนะคะ ก็มีทั้งโซนซุ้มหลังคาสามเหลี่ยมหลังคาแบบโป่งนะคะ แล้วก็มีที่นั่งริมบ่อปลาแบบนี้เลยค่ะ พอมาถึงนะคะ ก็เดินไปถ่ายรูปกับชิงช้าก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เดินไปให้อาหารปลาต่อ ปลาคาร์ฟที่นี่ตัวใหญ่อวบอ้วนดีเลยนะคะ และจากนั้นนะคะเราก็มาสั่งอาหารกันเมนูที่ร้านนะคะ จะมีชื่อแล้วก็ราคาบอกเอาไว้ชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งอาหารเขานะคะ จานใหญ่มาก วันนี้แพรมากัน สี่ คนก็แชร์กันทานได้สบายเลยค่ะ จานแรกนะคะจะเป็นเนื้อปูก้อนผัดผงกะหรี่จานนี้สามร้อยยี่สิบ ปูก้อนใหญ่มากเท่านิ้วโป้งเลยค่ะ ส่วนตัวซอสผัดผงกะหรี่นะคะ รสชาติกลมกล่อมดี ส่วนจานนี้นะคะ เป็นข้าวผัดปูก้อนแพรสั่งแบบจานใหญ่ สามร้อยสามสิบซึ่งจานนี้นะคะ ให้เยอะมากแบ่งได้ประมาณ ห้าถึงหก คนเลยค่ะ ข้าวผัดผัดมาร่วนนุ่มดี มีพริกน้ำปลามาให้ปูก้อนใหญ่ดีนะคะ และจานต่อมานะคะ แพรสั่งเป็นปูนิ่มผัดพริกเกลือค่ะ ปูนิ่มทอดมากรอบดี ตัวคั่วพริกเกลือมีรสชาติเผ็ดเค็มนัวกำลังดีเลยนะคะ แล้วชามต่อมานะคะ กินสะดวกมาก เป็นแกงคั่วหอยขมค่ะ ชามละสองร้อย เขาจะใส่ตัวเนื้อหอยขมมาแบบนี้เลยนะคะ มีความกรุบๆ น้ำแกงรสชาติเข้มข้นไม่เผ็ดมากค่ะและร้านเนี้ยเขามีเมนูปลาคังด้วยค่ะทุกคน วันนี้แพรสั่งเป็นต้มยำปลาคังน้ำใสแบบหม้อไฟหม้อละสองร้อยหกสิบ ซึ่งหม้อหนึ่งนะคะ ให้เนื้อปลามาเยอะดีเลยค่ะ ตัวน้ำต้มยำนะคะ มีรสชาติเผ็ดเปรี้ยวแซ่บเอาไว้สดล้างมันล้างเลี่ยนได้ดีเลยค่ะทุกคน แล้ววันนี้แพรลองจัดเมนูปลากระพงมาทานด้วยค่ะ เพราะที่ร้านเขามีเมนูปลากระพงให้เลือกหลายอย่างนะคะ ถ้าเป็นแบบยกตัวราคาตัวหนึ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยหกสิบ ต่อเมนู อย่างวันนี้แพรสั่งเป็นปลากระพงลุยสวน ตัวนี้สามร้อยหกสิบ เครื่องข้างบนใส่มาแน่นมากกุ้งแห้งคือตัวโตเลยค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ เป็นยำทะเลรวมมิตร จานนี้นะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ น้ำยำรสชาติเผ็ดมาก พวกกุ้งพวกหมึกคือสดใช้ได้เลยค่ะ และเมนูอีกตัวนี้ที่แพรชอบนะคะ ก็คือห่อหมกมะพร้าวอ่อน เขาจะเสิร์ฟมาในลูกมะพร้าวเลย ลูกละ สองร้อยหกสิบ นะคะ แล้วตัวน้ำห่อหมกอะสามารถราดบนข้าวแบบนี้ได้ด้วยค่ะ กินคู่กับข้าวคือนัวมาก แล้วมีเนื้อมะพร้าวอ่อนแบบนุ่มๆข้างในด้วยนะคะ และนอกจากของคาวนะคะ ที่ร้านเขามีพวกเค้กกับเบเกอรี่ด้วยค่ะ จานแรกเราสั่งเป็น Japanese ชีสเค้ก อันนี้ชิ้นละ เก้าสิบเก้า เนื้อชีสเค้กรสชาติเข้มข้นเบาๆนะคะ ส่วนเลมอนชีสพายนะคะ ครีมชีสเขาเข้มมากทุกคนมีความอมเปรี้ยวนิดๆ ส่วนเค้กช็อกโกแลตนะคะ น้องสาวชิมบอกว่าเข้มดีค่ะ ไม่ออกหวานมากนะคะ ส่วนเครื่องดื่มก็อร่อยนะคะ ส่วนตัวแพรชอบอเมริกาโน่น้ำส้มทุกคน คนให้เข้ากันก่อนดื่มนะ รสชาติดีมาก มีความอมเปรี้ยวส้มขมกาแฟนิดๆและนอกจากโซน outdoor นะคะ ที่ร้านเขาจะมีโซนห้อง วี ไอ พี ที่เป็นห้องส่วนตัวแบบนี้ด้วยค่ะ ใครไปแถวปทุมลองแวะไปเที่ยวกันดู ร้านเปิดตั้งแต่ สิบโมงจนถึง สามทุ่มเลยนะคะ